จากกรณีเมื่อวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมานะคะ นักร้องดังอย่างคุณกระต่าย พรรณนิภาเนี่ยนั้นก็ได้ออกมาประกาศเลิกกับสามีครูไพบูลย์แล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยงานนี้ค่ะสาวกระต่ายนะคะนั้นก็ได้ออกมาประกาศว่าได้ตัดสินใจแยกกับอดีตสามีครูไพบูลย์แล้ว และได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นเพียงแค่พ่อและแม่ของลูกเท่านั้นค่ะ และล่าสุดค่ะต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตนะคะคอมเมนต์กันอย่างมากมาย เมื่อเอ๋มิรานะคะนั้นได้สวนชาวเน็ตสั้นๆค่ะ หลังถูกถามว่าครูไพบูลย์เนี่ยเป็นโสดแล้ว อยากกลับมาคืนดีไหม งานนี้บอกเลยค่ะว่าเอ๋มิราตอบแค่สั้นๆแค่คำเดียว หลังจากยุติสถานะสามีภรรยานะคะ ครูไพบูลย์เนี่ยนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจ ทุกความห่วงใยจากทุกท่านมากนะครับ ขออภัยหากยังไม่ได้ตอบแชทและคอมเมนต์จากทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยตอบกลับนะครับ ขอบพระคุณจากใจจริงครับ ท่ามกลางคนบันเทิงนะคะ แล้วก็แฟนคลับที่ออกมาให้กำลังใจทั้งคู่อย่างมากมายค่ะ และก่อนหน้านี้นะคะ เอ๋มิราเนี่ยอดีตภรรยาของครูไพบูลย์นั้นก็ได้เคลื่อนไหวนะคะ หลังครูไพบูลย์เนี่ยเลิกกับสาวกระต่าย พรรณนิภา โดยงานนี้นะคะ สาวเอ๋มิราเนี่ยได้ออกมาโพสต์ยิ้มแก้มฉีกพร้อมกับระบุข้อความว่าคำตอบของหัวใจอยู่ในรอยยิ้มเราไปหมดแล้ว ซึ่งชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยค่ะว่าไปดูฝั่งโน้นเลิกเมียบาปบุญมันเห็นชาตินี้ ซึ่งเอ๋มิราก็ได้ตอบกลับตอนนั้นนะคะว่ากรรมใครกรรมมัน และล่าสุดนะคะ ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตค่ะแห่คอมเมนต์กันสนั่น เมื่อทางด้านอดีตภรรยาอย่างคุณเอ๋มิรานะคะ นั้นก็ได้ตอบกลับชาวเน็ตสั้นๆ หลังเธอนั้นเนี่ยได้โพสต์คลิปวิดีโอนะคะ ในช่อง TikTok ของเธอเอง ขณะกำลังเต้นอย่างสนุกสนานในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งค่ะ โดยงานนี้ค่ะชาวเน็ตเนี่ยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ถามนะคะ เป็นภาษาอีสานกลาง TikTok ของสาวเอ๋มิราที่แปลเป็นภาษากลางว่าครูไพบูลย์โสดแล้วอยากกลับมาคืนดีกับครูไพบูลย์ไหม ซึ่งงานนี้ค่ะสาวเอ๋มิรานะคะ ก็ได้ตอบกลับทันทีค่ะ สั้นๆว่าเซาซึ่งแปลเป็นภาษากลางว่าหยุดหรือพักก่อนนั่นเองค่ะ งานนี้ต้องบอกเลยว่าดูจากคำตอบของสาวเอ๋มิราแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าเคลียร์ชัดว่าไม่กลับไป return หรือคืนดีอย่างแน่นอนค่ะ